สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยข่าวของเฟรงกี้เดยองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ทำให้แฟนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลแฟนเชลซี แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกตื่นเต้นไปตามๆกันนะคะ เมื่อมีสื่อสื่อหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสำนักข่าวที่ประเทศสเปนค่ะ มีการรายงานออกมานะคะว่าพบเห็นเฟรงกี้เดยองที่สนามบินค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยกำลังจะเดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเพื่อมาที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ แต่มันก็มีนักข่าวค่ะออกมาดับฝันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการดับฝันสายมโนทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ นั่นก็คือซามูเอลค่ะ นักข่าวสายสเปนนะคะเขาได้ออกมารายงานค่ะว่าการเดินทางมาที่อังกฤษของเฟรงกี้เดยองในครั้งนี้เป็นการเดินทางมาเพียงแค่เป็นการพักผ่อนชั่วคราวเท่านั้นค่ะ ทางด้านสโมสรบาร์เซโลนานะคะอนุญาตให้เฟรงกี้เดยองเดินทางมาพักผ่อนได้เป็นระยะเวลา 2-3 วันนะคะ หลังจากที่ทีมเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นนะคะ สามารถเอาชนะในนัดล่าสุดไปได้ถึง 4-0 ค่ะ นอกจากนี้นะคะในด้านของสื่อออนไลน์นะคะ ก็ยังมีการรายงานค่ะว่าการเดินทางมาที่อังกฤษในครั้งนี้นะคะเป็นเพียงแค่การเดินทางมาร่วมงานแต่งอดีตเพื่อนร่วมสโมสรนะคะอาแจกอัมสเตอร์ดัมอย่างฟานเดอเบกเท่านั้นค่ะ ข่าวต่อไปถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนหงแดงลิเวอร์พูลนะคะ เพราะว่านักเตะที่มีอาการบาดเจ็บนะคะ ที่เจ็บไปก่อนหน้านี้ทยอยกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะคะ คนที่กลับมาแล้วค่ะ กลับมาได้ 3 คนเท่านั้นนะคะ และยังมีอีกมากมายนะคะ ที่ยังไม่ได้กลับมาค่ะ คนที่กลับมาซ้อมได้นะคะ ก็จะมีโจอามาติปเคอร์ติโจนแล้วก็คาวิลเลมซีนะคะ ซึ่งเป็นแบ็คขวาดาวรุ่งที่กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีนักเตะคนอื่นๆที่ยังบาดเจ็บอยู่นะคะ เอาตัวหลักๆที่ไล่แล้วทุกคนคุ้นชื่อกันดีละกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออเรเชมเบอร์เลนค่ะ นาบิเกตา อัลคันทาร่า แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นคนอีกหนึ่งคนที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือเควิน เคโรเฮอร์นะคะ ยังไม่ได้มีภาพปรากฏกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแต่อย่างใดค่ะ ข่าวต่อไปมาที่ข่าวดีของแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างค่ะ แนวรุกคนใหม่นะคะอย่างแอนโทนีค่ะ ซึ่งเป็นมิดฟิลด์ที่ย้ายมาจากอาเจกอัมสเตอร์ดัมนะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงแคริงตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มีการเปิดเผยภาพออกมานะคะ เจ้าตัวก็มีสีหน้าที่สดใสยิ้มแย้ม มีการโบกไม้โบกมือทักทายแฟนๆค่ะ ส่วนการเปิดตัวนะคะ คาดว่าจะมีการเปิดตัวภายใน 48 ชั่วโมงนี้ค่ะ ถือเป็นการทุบสถิติสโมสรเลยค่ะสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดล่าสุดนะคะพวกเขามีการประกาศคว้าตัวลูคัส ปาเกตามิดฟิลด์จอมแท็กติกนะคะจากโอลิมปิกมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมีการชูเสื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนค่าตัวที่บอกว่าเป็นสถิติสโมสรนะคะก็อยู่ที่ 47 ล้านยูโรค่ะ บวกด้วย add-on อีก 17 ล้านยูโรค่ะ กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรอดบัคลีย์ค่ะหลังจากที่ทางด้านของสิงห์บลูเชลซีค่ะมีการประกาศยกเลิกสัญญานะคะทำให้เจ้าตัวเนี่ยสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีเอเย่นต์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ฝากติดตาม Asia Bookie Live Thailand ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย